สวัสดีค่ะ นี่เป็นดอกไม้ตั้งแต่คราวที่แล้วที่นทีซื้อไว้นะคะ เต็มรถเลยค่ะ
ค่ะ
ทั้งหมด สิบสอง กระถางวันนี้นทีจะพาทุกคนเข้าสวนนะคะ
วันนี้นะคะ
ไปปลูกดอกพิทูเนียกันค่ะภาพตัวอย่างจากดอกไม้สวยๆเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ
นี่เป็น
ถ้าพร้อมแล้วเราไปปลูกต้นพิทูเนียกันเลยค่ะ นทีขุดหลุมแล้วก็ใส่ปุ๋ยรองไว้ที่ก้นหลุมแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็แค่เอากระถางออกแล้วก็ใส่ลงไปในหลุมเลยค่ะ แล้วก็กดดินให้มันแน่นๆนะคะ ไม่ต้องแน่นมากนะคะ นทีซื้อดอกพิทูเนียมาทั้งหมด สิบสอง ต้นนะคะ แล้วก็ดอกผกากรองอีก หก ต้น ทั้งหมดจ่ายไป สองร้อยแปดสิบ ยูโรเป็นเงินไทยก็ประมาณ
ตีค่ะ
หนึ่งหมื่นสามร้อยหกสิบ บาทค่ะ เยอะเหมือนกันนะเนี่ยไม่เคยมานั่งหารเลยค่ะ กระถางละประมาณ เจ็ดร้อยสี่สิบ บาทค่ะ ดอกพิทูเนียสามารถนำมาจัดสวนปลูกลงแปลงก็ได้ หรือจะใส่กระถางแล้วห้อยแล้วก็ตั้งบนตอไม้ก็สวยนะคะ หรือจะใส่ในกระถางแบบที่นทีปลูกก็ได้ค่ะ ดอกพิทูเนียชอบน้ำสม่ำเสมอแล้วก็ชอบแดดนะคะ ถ้าได้น้ำสม่ำเสมอแล้วแดดออกนะคะ รับรองค่ะ ดอกออกพรึบ เราต้องคอยเด็ดดอกที่เขาแห้งๆออกนะคะเพื่อดอกใหม่จะได้เผยออกมานะคะ นทีชอบดอกพิทูเนียค่ะ บางพันธุ์มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ เขาทำให้สวนสว่างไสวขึ้นค่ะ โทรศัพท์ล่ม ดอกพิทูเนียเพาะพันธุ์โดยใช้เมล็ดนะคะ หรือจะปักชำก็ได้ค่ะ แต่การปักชำไม่เป็นที่นิยมนะคะ เพราะเมล็ดจะเร็วกว่าค่ะ ประโยชน์ของดอกพิทูเนียนะคะ สามารถเอามาย้อมผ้าได้ด้วยค่ะทุกคน นทีเพิ่งรู้เหมือนกันค่ะน่าลองนะเนี่ย ดูสีค่ะสวยมาก และประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของดอกพิทูเนียนะคะ คือใช้ดอกพิทูเนียมาขยำกับน้ำ เพื่อนำไปใช้แต่งสีอาหารหรือขนมหวานค่ะ โอ้โห เป็นดอกไม้กินได้ค่ะทุกคน นอกจากนี้ยังเอามาทานกับผักสลัดอื่นๆได้ด้วยค่ะ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์บ้านและสวนนะคะ แถมอีกนิดนะคะ นทีจะพามาปลูกพืชผักสวนครัวที่ร้านดอกไม้เขาแถมมาให้นะคะ ปลูกใส่รถลากหิมะเนี่ยค่ะ ก่อนนทีจะลงปลูกนะคะ เรียกว่าจัดระเบียบก่อนนะคะ ว่าจะเอาตรงไหนวางตรงไหนนะคะ วางไปดูก่อนว่าเออเราชอบไหม ถ้าเราไม่ชอบเราก็เปลี่ยนได้ นี่ดูอันนี้เป็น เอ่อ ต้นหอมต้นเล็กนะคะ นี่รากเขาเยอะมากเลย อันนี้ Winter Heart นะคะ ปีหน้าก็ยังได้กินอีกค่ะ คือเขาทนหิมะนะคะ อันนี้เป็นต้นหอมที่กินไม่ทันเนาะ แล้วเขางอกออกมาแบบนี้ค่ะ นทีก็มาปลูกเนาะ มันเราจะได้กินใส่ยำใส่ยำใส่ใส่ต้มจืดใส่อะไรสลัดอะไรได้หมดทุกอย่างเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นเนาะ จะลงปลูกดูเป็นผักสลัด นี้ลงปลูกไปแล้ว ไปปลูกกันเลยค่ะ ต้นนี้คือโหระพาอิตาเลียนนะคะ หรือภาษาเยอรมันเรียกว่าบาซิลิคุมค่ะ นทีจะตัดใบใหญ่ๆออกนะคะ ให้เหลือแต่ใบเล็กๆค่ะ เพื่อให้ต้นเขาแข็งแรงและโตไวค่ะ คืออาหารที่ได้รับเขาจะนำไปเลี้ยงที่ลำต้นหมดค่ะ ตอนเช้าเวลานทีทานโปรตีนเสร็จนะคะ นทีจะเอาน้ำกลัวๆแก้วเช็ค แล้วเอามารดค่ะ หรือถ้าหุงข้าวก็จะเอาน้ำซาวข้าวมารดค่ะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้นทีด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นทีต้องลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ